ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดกิ่งเพื่อแจ้งเตือนครับผมอ๋ออย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
แทนกัน
มื้อนี้สิพาพี่น้องไปกินหยังมื้อนี้ ตอนเช้าๆครับ เฮ็ดแต่ดำเฮ็ดหยังบ่ครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนั่น ถ้าเพิ่นได้อีหยังกิน ไป พี่น้อง จะพาไปดูได้อะไรกินบ้างวันนี้ครับ YouTube บ้านมังกรแดง ปิดอันนั้นด้วยปิดอันนั้นด้วย อันนี้เฮ็ดหยังกินนี่ เปิดไฟด้วย อันนี้เฮ็ดหยังครับเนี่ย
อูหน่อไม้ซุปจ้า
อูหน่อไม้ซุปอันนั้นได้ไหมหยังครับคือเบิ่งหม้อ
อุ่นอึ่ง
ฮะ
อุ่นต้มอึ่ง
อุ่นต้มอึ่งอันนี้มันทอดบ่ ทอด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 ครับทอดอึ่ง ไปพี่น้อง อึ่ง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  อึ่งอึ่งอึ่ง กินทอดเอื้องขัวเอื้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยนี่ก็คนเดียวเนาะ แซ่บ โอ้ มาแล้วบัดนี้ครับต้มอึ่งเมื่อวานนี่แหละพี่น้องอันนี้ต้มอึ่งเมื่อวานนี่แหละแม่นบ่เฒ่า
แม่น
ที่ขาดบ่ได้ ผักหูเสือ หอมแดง ซุปหน่อไม้ สูตรเส้นนี่บึงกาฬติ สูตรบึงกาฬพะนาวา <laughs> บึงกาฬอีกแล้วครับ
เอาการเฮ็ดของสุด
อันนี้
มาเด้อจ้ามาเด้อ
อึ่งทอดข้าวเหนียวหวัดดี FC เนี่ย
สวัสดีจ้า
ไม่ใช่ดอกเพิ่นหวัดดีจ้าดิ <laughs>
มาเด้อจ้า
ไม่กี่คำกันนะครับ มา ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเลยพี่น้อง มาพี่น้องมาเลย แซ่บๆน้ำกันครับ มาเด้อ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  มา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  กินโอ้เดี๋ยวเอาหาเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะไปเลย กินไปเลยกินไปเลย แซ่บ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  เป็นไงเฮามื้อนี่
ไปใส่โควิด
ไอ้ เฮ็ดคลิปยังได้เอามือออกดูเอา มาพี่น้อง หวัดดีอีกรอบเป็นทางการครับผม ว้าว
วันนี้ก็พ่อ
เอ้ให้เมียดูดิ มาพี่น้องมา บ่พริกดิบบ่มีบ่เท่าพริกดิบๆแก้วปลาแดกย่างบ่แก้วนะ
เห็นแล้วเนี่ย
เจ๊
เสื้อรถ
ครับ แซ่บพี่น้อง ต้มอึ่งกินบ่หวานๆ อึ่งแอนอึ่ง ผลอึ่งไข่ ยังมีไข่อยู่
ทอด
มันหอมดิพี่น้องเนี่ยเนาะ หอมไปดี โอ้ยซุปหน่อไม้ครับ
เอาบ่
แซ่บ ให้ปอนบ่ เอาบ่ ครับหูเตือ นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดคลิปอยู่บ้านนี่แหละ เธอจะไปทางไหน โควิดมาเที่ยวนี้ย่านอยู่เด้ครับ เนาะ มันติดไว้ไหม โรคอีหยังทั้งมันติดไว้กระดอกกระเดียเนาะผมก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเว้ย ย่างผ่านกันก็ติดไว้นี่แม่เนาะโอ้ โรคแม่โรคพ่อมันอีหยังเว้ย ทอดแซ่บบ่
ใช่
กรอบดีเนาะ เอาขอคำใหญ่ๆครับ บุยเถอะเลย ปีนึงก็ได้กินเท่นึง เนื้อไข่มันครับ แซ่บ ทำไมเอา พี่น้องพากันมันเข้ากันได้กับมันเนี่ยกระปลูกอยู่นี่แหละว่ายายแต่ดำเราหาเนี่ยมาปลูกอยู่นี่แหละครับ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ไม่ซื้อหรอก ปลูกกับหัวน้ำสวนนี่แหละครับพี่น้อง เมื่อเท่านี้บ้านเนี่ย กินอยู่หามือผมครับตัวบึ้งครับ ไม่เสียดิพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้ นี่ไงครับ กัดหอมแขกใส่เป็นคำๆเลย ใบบักตูมใส่ ผมไปย่านไม่ทุกมือนี่พี่น้องสิกินเนื้อกินหยังกับย่านเนี่ยเดี๋ยวนี้ไหม กลายเป็นย่านไปเลย พี่น้อง นี่ แต่ว่าเลี้ยงไก่ไว้หลายหรอกว่า <laughs> อาหารตุนไว้ ครับ แซ่บเนาะ
อืม
เนาะ แซ่บมากๆเลยครับสูตรใหม่ผมบอกให้เลย
มันแข็ง ต้มสักก่อนแล้วก็มาใส่น้ำยานาง
หวาน
มันคือไปกับตลาดเลย ตลาดแข็งแดงเลย
แมน ไอ้รถ
ว่าเขาพริกเขาผงเลย
มอเตอร์ไซค์มาขายยังบ่เช้าแห่งบ่แซ่บคักยังอยู่เขามาในหมู่บ้านผมเนี่ย ผมบอกซื้อเลย
แข็งแรง
ซื้อเขากินมันมีความแซ่บหรอกครับกับเขา มันเฮ็ดเอา นั่นล่ะตื่นมากะ นั่งเฮ็ด ถ่ายคลิปอยู่จังซี่ล่ะ ครับ ปุ่มใส่ ลองคอ ยืงใครไม่ดีก็ไม่ได้กินหรอกครับเนี่ย ต้มอึ่งไข่ แซ่บพี่น้อง
อืม กินกับผักอันนี้มันก็เข้ากันนะเนาะ
จะพูดถอยแล้ว
กินแล้ว
เข้ากันช่อง ป่านจุงเขาป่านจุงสาวเขาป้าวะ
เกี่ยวอย่างกัน
ไว้ที่นี่กับจางอุดเนี่ย เผลอบ่ได้จะจูงแขนเขาป้าด้วย ได้ให้น้ำกันไว้ๆบัดเนี่ย แซ่บบ่เท่า
แซ่บ พี่อยากบ่แซ่บเลยบ่กล้าซุปเบิด อยากกินบ่เบิดก็เลยบ่ได้ซุปเบิดหน่อยนึง โอ้ย กับ
กินเป็นตัวรสอึ้งนั่นน่ะ กระดาษทิชชู่มันน่ะ เบิด พี่น้อง
ยิ้ม
ซุปหน่อยเว้ย หน่อยหนึ่งเบิดเลยครับ
อย่าสว่าหน่อยถอดจานนึงเอาเลย
มันมีความนิ่ม พี่น้อง แล้วก็กรอบ
ตอนอูหยอดน้ำมันใส่นิดนึงให้มันนิ่มเวลาเอาตอนอูเนี่ยหยอดน้ำมันหมูใส่นิดนึง
นะ
แม่ว่ามันจังสินิ่มเฮ็ดให้มันจะบ่ไหม้หม้อ
สูตรแม่สอน
เฮ็ดให้มันแห้งๆ อูให้มันแห้งๆ
ใครจะกูบ่ถามซะปะ เสียเปรียบอิบหายได้ถามยายตาดำ
เอา บอกสูตรเนาะ ทำไมมันจะขายมันรถขนาดไหนแข็งกันหรอ
ไม่ต้องมาดอกอะไรนี่สีนี่
เลย
ครับ เบิดนะพี่น้อง เบิดแองแซง
ไม่ยันเฮ็ดฮอดกับบ่แซ่บพากันไปขาย
แปนมิลิน ครับ ของครับ
ยิ้มแล้วบ่
กินเขากับข้าวใช่ไหมเพื่อน
จ้าหมดแล้วเด้
คุณประสาทเด้อ กลางคืนมาบ่หลับบ่นอน คนประสาทดีๆว่ะ กาแฟเสด็จดีๆ
ค่ะเนาะกินกาแฟตอนสินอน
ไปแล้ว ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม